งานครั้งนี้มันก็ขายบัตรด้วยครับแล้วก็เหมือนกับจัดในสถานที่เฉพาะ
อืม
อะไรเงี้ย เราก็ไม่เคยเล่นในสวนนะครับ ก็เกร็ง ๆ อยู่ครับ
เหมือนช่วงนี้สถานการณ์เริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วงานคอนเสิร์ตเราเริ่มกลับมาแล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับ ก็ กลับ กลับมาเยอะขึ้นครับ แต่ ผมก็ยังต้องถ่ายละครถ่ายหนังครับ ก็เลยคุยกับเพื่อนว่า
อืม
คงจะเริ่มทัวร์กันแบบจริง ๆ จัง ๆ เป็น route ทัวร์ยาว ๆ น่ะ คงจะได้เริ่มสิงหาครับ ช่วงนี้คงต้องเร่งถ่ายทั้งละครกับหนังให้
อืม
ให้จบก่อนครับ
ก็คือใน part คอนเสิร์ตเราก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาเป็นต้นไป
ใช่ครับแล้วช่วงนี้ก็ต้อง
อาแล้วต่อ อืม
ก็ต้องทำ เริ่ม เริ่มเขียนอัลบัมที่ สอง ครับ เขียนเพลงอัลบั้มที่ สอง
อ่า ใน พูดถึงใน part ศิลปินบ้าง เรากำลังจะมีเพลงใช่ไหมครับ ตอนเร็วๆนี้
ใช่ครับก็ตั้งใจว่า จริง ๆ แล้วอะผม ผมทำเพลงพิเศษมาเพลงหนึ่งครับสำหรับอัลบัมนี้นะครับ
อืม
ซึ่งก็ต้องขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนด้วยที่แบบเราทำเป็น thumb drive เป็นแบบออกแบบเป็นโลง
อืม
เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับตาม
อา
ตามที่เราชอบอะนะ แล้วก็ขายหมด อืม ก็เลยเอา ก็เลยมีกำลังใจที่ เออ เราอยากจะทำอัลบัมที่ สอง ต่อ อะไรเงี้ยครับ แฟน ๆ ก็คงคิดถึงแหละครับ ผม ตัวผมเองก็คิดถึงเหมือนกัน
อัลบั้มที่ สอง นี้มีงานปล่อยวันไหนได้มี
อืม จริง ๆ แล้วเราปล่อยทางยูทูบของวงหมดเลยครับ แล้วก็โพรโมตกันเองอะ แบบไม่ได้ เราทำกันเองอะครับ ไม่ ไม่ได้มีค่าย อืม
เริ่มแล้วใช่ไหมพี่โน่ เริ่มเริ่ม
อะ ตอนเนี้ยเริ่มเขียนครับ แต่ว่าตอนนี้คงเป็นช่วงที่ต้องเอาเพลงของอัลบัมที่ หนึ่ง อะ มาเล่นให้กับ
อืม
คนฟังให้ได้มากที่สุดก่อนครับ
อา ไปพูดถึงใน part ของนักแสดงบ้าง หลาย ๆ คนคิดถึงงานด้านละครของพี่โตโน่เร็ว
ครับ
ๆ นี้จะมีผลงานไหมครับ?
อืม น่าจะได้ดูประมาณช่วงปลายปีนะครับ ครับ
อืม
ละครก็ตอนนี้มีเรื่อง ชื่อเรื่องว่า วิวาห์ฟ้าแลบครับ เป็น Romantic Comedy ครับ เล่นกับน้องปุ๊กลุกครับ แล้วก็มีภาพยนตร์อยู่
อืม
สอง เรื่องครับ เรื่องหนึ่งคือขุนพันธ์ภาค สาม ครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวคง เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับ ยังบอกไม่ได้
โอเค ได้เลย
โอเคในในส่วนของงานก็เสร็จแล้วล่าสุดก็คือไปเที่ยวทะเลกับนิชา
นานมาก
ก็คือเอ่อในการเลือกชุดเนี่ยคือมีชุดบิกินี่ที่ถ่ายหวานๆอะไรเงี้ยที่ที่โน่เลือก
ครับ อ๋อ ผมไม่ได้ไปด้วยครับ
อันนี้
ผมไปด้วยเหรอครับ?
ได้มีการได้มีการส่งมาให้ดูว่าเออเนี่ยชุดนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยได้มีการปรึกษากันบ้างหรือเปล่า
ไม่ครับ
ก็คือแล้วแต่เขาเลย
น้องโตแล้วครับใช่ เวลาน้องไปเที่ยวก็ ผมว่าณิชาเขาแบบรู้อยู่แล้วครับว่าอะไรแบบ อะไรที่มัน อะไรที่เขาชอบ แล้วก็อะไรที่มันไม่ส่งผลเสียต่อใคร อะไรเงี้ย ผมว่าผมให้ ให้เขาตัดสินใจได้เลยครับ ผมไม่ ไม่จำเป็นต้องไปแบบ
ใน
ไปสแกนก่อน อะไร
ในการทำเพลงในการทำเพลงของพี่โตโน่จะมีการแบบเขียนเพลงพิเศษให้กับคนที่เรารักอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
โตแล้ว จริง ๆ แล้วทุกเพลงที่ ที่ผมเขียนมาแม้กระทั่งในอัลบัมนี้ด้วยนะครับ ที่วันเนี้ยจะได้เล่นเป็น เป็นครั้งแรกด้วยต่อหน้า ต่อหน้าคนที่มีคนดูจริง ๆ อะนะ ก็จริง ๆ ทุกเพลงอะเราเขียนมาจาก สิ่งที่เราผ่านมา หรือสิ่งที่เราประสบพบเจออยู่แล้วครับ แต่ว่าเพลงที่จะเขียนให้ใครเป็นคนใดคนหนึ่งพิเศษ อะไรเงี้ย บางที ตัวผมเองก็ อาจจะไม่ได้ถนัดในการที่จะบอกว่า เออ เพลงนี้เขียนให้คนนั้น เพลงนี้เขียน อะไรอย่างเงี้ย ก็เก็บไว้ให้มันเป็น เชื้อในการทำงานของผมดีกว่า ครับ
เพลงสุดท้ายพี่ต้องฝากผลงานหน่อย
ครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็ดีใจนี่ที่ เอ่อ โควิดมันเริ่มดีขึ้นนะครับ
อืม
แต่ก็อย่าประมาทนะ แล้วก็ เอ่อ ขอให้รักกันให้มาก ๆ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน มีน้ำใจต่อกันนะครับ งานก็เริ่มกลับมาเล่นได้ปกติแล้ว ก็ดีใจที่ได้เจอทุก ๆ คน ส่วนตัวผมเองก็ไม่ว่าจะโควิดหรือไม่โควิด ก็มีหน้าที่พัฒนาตัวเองเนาะ ให้มัน ให้มันดีขึ้น เพราะงานของเรา ถ้ายิ่งเราเก่ง ถ้ายิ่งเราดีขึ้น คนก็ยิ่งมีความสุข มันเป็นหน้าที่ของ ผมว่ามันเป็นหน้าที่ของนักร้อง ของนักแสดง ของศิลปินทุก
อืม
ๆ คนครับ ตัวผมเองก็จะพยายามพัฒนาตัวเองครับ
โอเคขอบคุณมาก
ครับ ขอบคุณมากทุกคนขอบคุณมาก
เสร็จนะพี่โตโน่